ของถูกมาก ลูกใหญ่มาก มะม่วงโลละสี่สิบ ข้างนี้ของเยอะมากเลยค่ะ โลละยี่สิบห้าบาทอ๋ออันนี้กล่องละร้อยเหรอคะ อันนี้ปลาช่อนใช่ไหม อันนี้ปลาแห้ง ของกินเยอะแยะเลย โอ้หมู หอยแมงภู่โลละสามสิบห้า อ๋อ หลายนา ไก่บ้าน ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ค่ะ เรามารถเมล์มาแท็กซี่มาสามล้อก็ได้ค่ะ ตลาดสำโรงเก่าจะอยู่ใต้สะพานเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Nena ค่ะ วันนี้มาอยู่ที่ตลาดสำโรงเก่าค่ะ เราเคยลงคลิปให้ดูแล้วครั้งหนึ่งแต่นั้นเป็นตลาดใหม่ค่ะ วันนี้เราไปดูตลาดเก่ากันนะคะ ไปดูกันค่ะ เราจะเดินไปทางนี้นะคะ ระหว่างเดินก็จะมีของขายเยอะแยะเลยค่ะทุกคน ที่นี่ของถูกค่ะ ตลาดมาอยู่นี่ เราไปไหน เสื้อนักเรียนก็มี ขนมจีน ไข่ผัดถุงละสิบบาทค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ตลาดต้องเดินไปตรงนี้ เสื้อผ้าก็มีนะคะทุกคน ปลาแห้งปลาแดดเดียวเยอะแยะเลยค่ะ เดินไปกันนะคะทุกคนจะถึงแล้วค่ะ ตลาดเก่าอยู่ตรงนี้ สตอก็มี ตรงนี้ขายดอกไม้ ตลาดเก่า อืม ตัวละยี่สิบห้าบาท ยี่สิบบาท ปลาทูนึ่งยี่สิบบาทถูก ของกินเยอะแยะเลยค่ะ หัวหมู โอ้ย หัวหมู บรรยากาศข้างในตลาดค่ะทุกคน ดูปลาแห้งน่ากินมากเลยค่ะ อ๋อ อันนี้กล่องละร้อยเหรอคะ อันนี้ปลาช่อนใช่ไหม เออ เอา เอากล่องหนึ่ง เอา เอาอันเนี้ยค่ะ เออ อันนู้นก็เหมือนกันเหรอ ร้อยหนึ่ง เอา เอามาอย่างละกล่อง ค่ะ ราคามันไม่แพง มัด มัดให้หนูด้วยนะ ข้างนี้ก็มีกล่องละร้อย กล่องละร้อยไม่แพงอ่ะ เดี๋ยวนะ น้าพาไปดูข้างหน้าก่อนนะคะ โอ้ย ของกินเยอะมากเลยค่ะ เราค่อยไปดูข้างในนะคะ นี่ก็ของสด อาหารทะเลสดค่ะ ปลากระพงปูม้า หอยแครงปูม้า โอ้หอยแมงภู่ เยอะแยะเลยค่ะทุกคน เราไปดูตรงนู้นก่อนนะคะ อันนี้ปลาแห้ง ปลานิล ปลาแดดเดียวเยอะมากเลยค่ะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ อันนี้หอยแมงภู่โลละสามสิบห้า ถูก
ห้าสิบบาทจ้ะ รับอะไรดีจ้าดูก่อนเลยจ้า
อันนี้ลูกละยี่สิบเหรอ
แก้มแดงจ้า
อ๋อ
มากันใหม่ๆ
เอามาลูกหนึ่ง อ่ะลูกขายเป็นลูกโล
โลโลยี่สิบบาท
โลละยี่สิบ
รวมได้นะสองอย่างอย่างละลูกไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ไม่อันนี้ อันนี้รสชาติมันเป็นยังไงอะคะ
ไอ้ตอนนี้ก็เปรี้ยวอยู่เพราะมันสด
อ๋อ
ถ้าเหลืองก็ดังมาแล้วจะ
เอาเอาแค่ลูกเดียวก็พอ แค่ลูกใหญ่
ยี่สิบบาทจ้ะ
สับปะรดก็มี ตลาดก็ใหญ่อยู่นะคะ ผลไม้ก็เยอะราคาถูกค่ะ แตงโมลูกละห้าสิบบาท ส้มโลละหกสิบ เงาะโลละสี่สิบ ฝรั่งก็น่ากิน ข้างในก็มีเยอะแยะเลย พาไปดูตรงนู้น มีข้างนี้ผักเยอะมาก
ทำเลยจ้า
มะม่วงมะม่วงโลละสี่สิบ โอ้ปลาช่อน กบก็มี
นายไปนายไปไม่มา คือแม่งว่ามามาอยู่ ไปขายไก่ตลาด
อืม ปลาไหล มาดูข้างนี้ เงาะโลละห้าสิบ อืมฝรั่ง ดูสวยๆทั้งนั้น ฝรั่งกิมจูต้นส้มส้ม นี่ดูมะ ม่วง ม่วงอะไรไม่รู้อ่ะ ไปดูข้างนี้ของเยอะมากเลยค่ะ โลละยี่สิบห้าบาท ผัดก็มีนะคะ หัวปีก็มี ตลาดจะอยู่ใต้สะพานเลยค่ะ ของถูกมากเลย บรรยากาศข้างในตลาดผลไม้เยอะมากเลยค่ะทุกคน อืมมะละกอสวยมากเลย องุ่นโลละเท่าไหร่คะ ร้อยหนึ่ง สองร้อย อ๋อค่ะ อันอันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้ร้อยหนึ่ง <laughs> สวยอะ ได้โลหนึ่งไหม เก้าสิบห้าบาท แล้วก็เอาร้อยหนึ่งนั่นแหละ อันนี้ได้ไหม เยอะมากเลยผลไม้ถูกมากเลยค่ะ ผลไม้ราคาถูก นี่ทุเรียน ลูกใหญ่มาก อืมโลละ
สมาพรผมมา
โลละร้อยห้าสิบเหรอ โลละเท่าไหร่คะ สองร้อยแปดสิบ ไปดูข้างนี้กันนะคะทุกคน มะม่วงโลละสี่สิบบาทลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ ปลายังเป็นๆอยู่เลย ไหลนา เต่าก็มี ปลาไหลเยอะมากเลย พวกของแห้งก็มีนะคะ เดินไปทางไหนไม่ถูกของเยอะ พริกแกงก็มี ขนมจีนไข่เป็ดไข่ไก่มีทุกอย่างเลยค่ะที่นี่ เนื้อ ปลาเยอะมากเลย เราไปดูข้างนี้กัน อืม เป็นปลาแห้ง ปลาแห้งก็มี อาหารทะเลแห้งเยอะมากเลยค่ะ อืม ปลาแห้งปลาหมึกแห้งมีเยอะแยะเลย
เอายังบ่ถามได้เด้อ
โอ้ปลาแห้งเยอะมากๆเลยปลาแดดเดียว ผักก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ไปดูข้างนี้กันค่ะ เนื้อสด ไก่บ้านเยอะมากเลยไก่ดำก็มี ไก่บ้าน โลละร้อยสามสิบ ผักเยอะมากเลยค่ะ ปลาช่อน เป็ดบ้านแท้ไก่บ้านแท้ไก่เหนียว ปลาทับทิม กล้วยหอม ผักสามกำสิบบาท ก็สุดทางแล้วนะคะ ผักที่นี่สดและราคาถูกมากเลยค่ะ ดูข้างนี้ก็ ขนม ข้างในนี้ก็มี พวกของไหว้พระไหว้เจ้า ไปดูตรงนู้นกันนะคะ ตลาดใหญ่มากเลยค่ะ ของก็เยอะค่ะ เราก็ต้องเดินดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นพวกปลาแห้งของแห้งเยอะมากเลยค่ะ ก็บรรยากาศตลาดก็ประมาณนี้นะคะ จะพาไปดูตลาดขายกับข้าวค่ะ ไม่หนูยังมีอีก อืมข้างในนี้จะเป็นกับข้าว นี่เป็นกับข้าว นี่น่ากิน ตรงนี้เป็นตลาดขายกับข้าว ตอนนี้ขายกับข้าวค่ะ กับข้าวเยอะแยะ ต้นจับฉ่าย ข้าวเหนียวมะม่วง
ถามได้จ้าดูก่อนได้
ของกินเยอะมากเลยค่ะ ทุเรียนก็มีนะคะ
มีแมวประจำตำแหน่งด้วยเหรอ
เต้าหู้ทอด
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ข้าวน่ากินทั้งนั้น เขามีโต๊ะให้มานั่งกินได้นะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ ขอกินน้ำก่อนค่ะ